ไปไหนครับ วันนี้เราจะมาดูพันธุ์ปลานะครับ โอ้ตอนนี้เราอยู่ที่หนองหลวงฟาร์มปลาจำหน่ายนะครับ ไปดูกันเลย มันมีปลาที่ตัวด้วย อืม ปลา ซึ่งจะเอาปลาอย่าง นี่ไง ปลานี่นะ ไอ้ปลาอะไรนะครับ
ไม่ได้ปลา นี่คือปลาบ้า
นี่ได้ปลาบ้าเฮ้ยปลาบ้าเป็นยังไงเนี่ยดูสิ อืม ก็ปลาอะไร
ปลา
ปลากระโห้หรือปลากระโห้ อ่านะครับ แล้วก็อะไรปลา ปลาสร้อยอีกหนึ่งถุงไหนดูซิ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ มีปลาเยอะมากเลยนะครับผมมีตั้งแต่ปลาคราฟปลาทับทิม ดูปลาทับทิม ทำไมมันใส่สีอ่ะ ปลาทับทิม เหมือนไซยาครับ อืม โอ้มีปลาบึกด้วยครับ มีปลาบึกตัวใหญ่ อ๋อนี่ปลาอะไรอ๋อมันตัวใหญ่ปลาบึก ปลากาย ปลากายสี่ตัวมั้ง แพงจ้ะ โอ้ยตีกรุงเทพตีปีซื้อมา ที่ปีหันที่เขาขายนั้น มันขายมันจะเป็นออกสีนวลน่ะมันเป็นพันธุ์ไม้อะที่เขาเลี้ยงเฮ้ยสวยงามเลย
ปลาจีนปลาใหญ่เร็ว
นี่ปลาจีน
ไม่ทำปลาส้ม
แล้วก็อันนี้ปลาอะไรปลานวลจันทร์ปลากด ปลากด อืม ปลาจระเม็ดเนาะ อันนี้ปลาตะเพียน อืม ดูปลาในสิ ปลาในสีทอง นี่รวมเหรอของตลาด โอ้ยมีลูกกบด้วย นี่เป็นลูกกบ อืม อันนี้เป็นบ่อลูกปลานะครับอันนี้ปลาอะไรเนี่ยโอ้ยนี่ปลาดุกครับ อืมนี่ปลาดุกคนนั้น อื นี่ลูกกบ อันนี้มาทำอะไรต่อครับ
มาดูมาแวะดูปลา
โอ้เรามาดูปลาโอ้โห นี่ไงน่าเลี้ยงมากเลยตัวใหญ่มาก นี่นี่ตัวใหญ่อีกก่อนนี่ปลาบ๊อบ นี่ปลายังนี่ นี่ไงนะ อืมมีปลาเยอะมากเลยนะครับทุกคน โอ้ยมีเสือพ่นน้ำด้วย นี่อ๋อนี่เสืออันนี้ไหมเนาะ อืม นี่อันนี้ปลาเสือตอมไม่ใช่ปลานี่ปลาเสือตอม นี่ปลาหมอ เนาะ นี่นี่สวยงามมากเลย นี่ปลามังกรอันนี้ปลาตะเพียนแต่
อืมตะเพียนหางแดง
อืม ปลาทองนะครับ อันนี้เขาจะเลี้ยงเป็นปลาสวยงามมีปลามังกร มีปลาสอดเลย โอ้โหมีปลาออสเตรเลีย ใช่ ฮะ โอ้นี่ครับผมปลามังกร โอ้สวยงามมากเลยครับ ปลานกแก้วครับผม นกแก้วโอ้น่ารักจังเลย อันนี้เป็น love love ไม่มีนี่ไงมี love นี่เป็น love สีเหลือง โอ้ยตัวใหญ่แล้วอ่ะดูดิ น่ารักจังเลยดูปากเขาเลยปากเป็นรูปหัวใจนะครับเป็นรูปเบิร์ส อืม มีปลาคาร์ฟก็มีนะครับ เฮ้ยมีมีอันนี้ตะภาพด้วยครับ โอ้โหตะภาพตัวใหญ่มาก โอ้โหปลาคราฟ อันนี้เป็นปลาคราฟตัวใหญ่ โผล่ขึ้นมาแล้ว โอ้นี่ปลาคราฟตัวใหญ่ครับ อยากเลี้ยงปลายัง นี่มีหินด้วย กิโลสามสิบบาทสามสิบห้าบาท ที่หินพาสเทล โอ้นี่ไงอันนี้ ดิน เนี่ยดินที่ใส่ตู้ปลา อืม ใช่ นี่เป็นมุมปากกัดนี่ฮอนั้นฮอนี่งาม เฮ้ยเรามีโหลเหลืออยู่นี่ เรามีโหลเหลืออยู่นะ เนี่ยสีฟ้าเนี่ยสวยดิ เนี่ย นี่นี่ เพื่อนๆว่าตัวไหนสวยครับผม ตัวไหนดีตัวไหน โอ้ยตัวนี้ สวยงามมากเลยครับ อันนี้นะครับอ่าเราได้แล้วนะครับ เราเลือกปลาเป็น ชื่อว่าอะไร คราเทล <laughs> เราเอาสีนี้เนาะ สีนี้สวยดีนะครับ นี่น่ารักมาก เรามีโหลที่บ้านแล้วครับ ไปอยู่กับเราที่บ้านเนาะ อันนี้นะครับเป็นถุงที่มีปลาเยอะที่สุดเลยครับผม อันนี้ก็คือปลาสร้อย อันนี้มีนักกว่านั้น ฮะ เออเนี่ยเนาะสวยมากเลยเนาะ โอเคดูที่ เตรียมตัว อืมเต็มเลยครับทุกคน ปล่อยนะครับ อากาศเย็นๆเนาะ เตรียมออกมาแล้วครับนะ ประมาณสองร้อย ไปแล้วครับผม ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมติดตามเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันครับ อ่านะครับ อันนี้ปลาบ้าครับ อือหือเต็มเลยครับทุกคน เสียงกบเสียงเขียดนะครับ เป็นปกติเพราะว่าเราอยู่ที่สระ <laughs> นี่ โอ้เหมาะขนาดเนาะ
สีทองมันจะออกสีทองทอง
สีทองทองเนาะ เนื่องจากอากาศเย็นแล้วนะครับผมเราก็ไม่ได้ปรับอุณหภูมิอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ลุ้นมาแล้วครับผม
อืมเอาเลย
อ่าไปแล้วครับ นี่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 โอ้ออกแล้ว นี่โตไวๆนะครับผมห้าสิบไปร้อยตัวนี่หลายร้อยร้อยไป
ลงไปเนี่ย
อืม ตัวดำขึ้นเลยเนาะ เนาะ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ <laughs> ทำอะไรครับผม
เราจะปล่อยปลาเพิ่มนะครับ
อันนี้ปลาที่เราไปซื้อมานะครับ ตอนนี้มืดนิดนึงเนาะ เปิดแฟลชอันนี้ปลาอะไรครับ
ปลากระโห้
โอ้อันนี้ปลากระโห้นะครับ ทั้งหมดมีห้าสิบตัวนะฮะ นี่ห้าสิบตัวครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศมืดนิดหน่อยเนาะ เราเปิดแฟลชเอานะครับ เปิดได้ไหม ปลากระโห้ นี่นะครับห้าสิบตัวนะครับทุกคน มีตายบ้างอ่ะเตรียมตัวปล่อยนะครับ เราไม่สามารถที่จะลงได้ครับผมก็จะลงไปเขียว
ไม่ ลง
อันนี้ปลา ออกก่อน นี่ไปแล้วนะครับ ที่เราไปซื้อมา เรากลับมาค่ำเลยเนาะ ต่อไปครับผม นี่เป็นปลาบ้า ปลาบ้านะครับแล้วก็ถุงนี้เป็นปลา สร้อยนะครับปลาบอกสร้อยสองร้อยตัวนะครับแล้วก็ปลาบ้าอันนี้ถุงละหนึ่งร้อยบาทที่เราซื้อมาเมื่อเช้านะครับอันนี้มีเยอะนิดนึงเนาะนี่
หลายเนาะ
ปลาบ้านะครับ
นี่นี่ถ้า